แล้วสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากฤกษ์ยาม
ใช่ไหมฮะ อืมอืม
เรากำหนดเวลาที่จะกระทำการกำหนดเวลาที่จะเข้า
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่ง อันเนี้ยเป็นตัวหนึ่งที่เหมือนกับเราเข้าไปได้ถูกเวลา เหมือนอย่างเช่น
อืม
สมมุติว่ามีโรงหนังอยู่ มันกำลังจะเริ่มฉายหนัง เรายังไม่เข้า เราไปเข้าตอนกลางเรื่อง ซึ่งเวลามันเลยไปแล้ว
ก็ไม่
เราก็จะ ขาด
ดูก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
เนี่ยอันเนี้ยประมาณอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าตั้งแต่ต้นถูกต้องตามเวลาเป๊ะเราได้ดูทุกอย่างเลยตั้งแต่หัวเรื่องไปจนกระทั่งจบ แต่ถ้าเราไปเข้าไม่รักษาเวลาใช่ไหมไปเข้าตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอ้าวแล้วส่วน
โอเคเราอาจจะได้ดูหนังแต่เราจะรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องนั่นอีกเรื่องหนึ่งนี่ก็คือความหมายของฤกษ์ยาม
นี่ไง ครับ
ถ้าเราได้เข้าไปอยู่ในที่ที่เป็นมงคลแต่ไม่ได้ใช้เวลาก้าวที่ถูกต้อง9 โมง 9 นาทีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเวลาที่ถูกต้อง คุณอาจจะได้ความมงคลสัก 50%แทนที่จะได้100อย่างนั้นเป็นต้นเหมือนดูหนังรู้เรื่องกับดูหนังไม่รู้เรื่อง
อ่า ครับ ครับ ครับ
แต่ดูเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ครับ
นี่คือเรื่องของฤกษ์ยามอาจารย์ให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก
สำคัญเลยฮะสำคัญเพราะเราต้องการความสำเร็จสูงสุด
อืม เพราะต่อให้ของคุณมีวิชาฮวงจุ้ยมีของดีขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าฤกษ์ยามไม่ดี สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่